กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะพิกเซลงานดีจากทีมต่อสู้ idle นะมาแล้วนะฮะ store ไทยล่าสุดก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรแล้วแต่นะฮะตอนนี้กระแสนิยมจะเป็นสามก๊กแท็กติกเอ็มนะฮะแล้วก็ Heroes of Light Eclipse นะฮะ Power of God ยังมีคนเล่นอยู่นะแพ็กตามนี้ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยครับ แล้วก็แนว FPS ต่างๆนะฮะมีเยอะแยะมากมายนะฮะ Genshin Impact Honkai Star Rail นะฮะมีหมดนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ เอ้า ผมไปปรับปุ่มแนวนอนเฉยวะ ปรับแนวนอนได้นะเนี่ยมันเป็นแนวตั้งนะฮะแต่ผมลืมเปลี่ยนปุ่มนะฮะ นี่ฮะแนวนอนก็น่ารักไปอีกแบบ แล้วเต็มจอด้วยนะ อันนี้ผมปรับ ผมลืมปิดโปรแกรมแนวนอนนะตอนอัดคลิปนะฮะ แต่ก็ได้ลองดูว่าเฮ้ยมันก็ปรับได้เต็มจอนะเนี่ยRotation Control นะฮะไปโหลดมาลองดูนะฮะปรับได้แบบนี้เลยนะฮะก็เป็น idle งานดีสโตร์ไทยนะครับผม จัดทีมต่อสู้น่ารักน่ารักนะฮะ แต่ตัวละครสวยนะหาว่าไปนะฮะ นี่เห็นไหม artwork แต่ตอนตัวละครจะเป็นพิกเซลสมัยใหม่นะฮะ นี่เขาให้ up level แล้วก็อัพไปนะผม เปิดกล่อง ปั๊บนะฮะ แจกเศษมาหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็กดกล่อง ไปที่ leader นะฮะ เอาตัวนี้ออกมานะฮะอู้น่ารักไหม น้องคอนน้องคอน ใครหาเกมใหม่ๆเล่นนะครับเกมนี้นะล่าสุดเลยนะสโตร์ไทย นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ขอบคุณทุกไลค์นะฮะที่กดแล้วก็กดทุก sub ด้วยนะฮะ รับช่องผมไว้นะไม่พลาดเกมใหม่ๆแน่นอนนะมีทุกเกมทุกวันนะฮะ นี่จัดไป แล้วน้ำยามา อัพไหม อ้าว อ๋อ เฮ้ยมีปีกด้วย ถ้าไม่ตายเหรอ นี่ถ้าไม่ตายตุ๊ชนี่ ตุ้มเนี่ยอุ้ยค้อน ทำไมค้อนมันแรงกว่าขวานวะ แล้วก็เก็บของไปนะอันนี้ เล่นตาม quest ซ้ายมือนะฮะจะได้เพชรได้อะไรด้วยนะ จะได้ควบคู่ไปด้วยเนาะ ของควบคู่กันไปนะก็ summon นี่ชา summon อันนี้ฟรีนะครับผม เฮ้ยแจกตัว SR เลยครับผม damage หนักทาง S speed ไป S นะฮะป้องกัน S เลือดมีน้อยนะฮะเป็นเหมือนจอมเวทนะเนี่ยมีเขาด้วยปะ โจมตีหมู่นะฮะ อย่าบอกนะได้ทุกคนนะ ตัวแจกเปล่า โอเคนะเจอบอส ลุย เอ้าผมไม่ได้เอาตัวละครลงเหรอ ไอตัวที่เราเปิดได้เลยแก เวรกรรม บอสเริ่มโหดแล้ว มันกึ่งกึ่งเหมือนพิกเซลนะ แต่ว่าไม่ใช่กับถึงกับพิกเซลมากอะ โอ้แล้วผมเอาตัวละครลงไงอะ นี่เหรอ เฮ้ยอย่าบอกว่าได้เป็นเศษเหรอ หรือไงวะ ไม่ใช่นี่ได้เป็นตัวนี่ งง ตัวหรือเศษวะ อ้าว ยังไงนี่ ผมลืมแล้วเกมมันสอนเอาตัวละครลงยังไงวะ เนี่ย เอาตัวละครลงยังไงอะ ลืม อัปเกรดนะอันนี้กล่อง AFK นะฮะ ล็อกอิน7วันแจกตั๋ว5ใบเหรอ5ใบ วันที่7แจกนินจาสาวครับผมนั่น โคตรเท่ อ้าว กดอะไรไม่ได้เลยค้างเฉยเลย อะไรวะ แปลกดีเว้ยงง เดี๋ยวนะออกเกมเข้าใหม่ก่อน เป็นอย่างวะ อ๋อ โอ้โหเปิดไปตั้งหลายเกม บูสแต็กค้าง อ่ะมาใหม่ครับผม stage 6แล้วแต่ว่า เฮ้ย ไอตัวที่มันได้มาต้องจัดอ๋อเห็นแล้ว formation ขวามือ โถ่ ย หาตั้งนานเนี่ย formation ขวามือครับจัดทีมนะ แล้วก็ เก็บของด้วยนะครับผมแล้วก็ ต่อสู้ต่อนะฮะ เนี่ยจัดทีม idle งานดีบอสด่าน7แล้วนะผม แล้วตัวใหม่แล้วตัว ASR ครับผมโจมตีหมู่ ยังไม่ออก skill ครับผม ไปเยี่ยงอุ้ยแรงอยู่นะ แรงเอาเรื่องนะครับผม แล้วก็มีกล่องแล้วก็เปิดเรื่อยๆนะฮะ นี่ได้เศษมานะฮะ กล่องกากาก็มีนี่ทอง มีไปที่บ้านด้วยนะหมู่บ้านมีด้วยนี่ รับของ stage 5นะฮะ Open Chat 1กล่องเขาให้เปิดแล้วก็เปิดไป เอาไม่มี <laughs> นะฮะเดี๋ยว quest ค่อยทำนะต่อสู้ก่อนเดี๋ยวมันจะแจกของมานะฮะ แนวตั้งภาพสวยจะปรับแนวนอนได้นะฮะเต็มจออย่างนี้เลย ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะเพราะเรายังไม่ได้อัพ ผมอัพตัวดาบไปตั้งเยอะ มาดูบ้านมีอะไรอ๋อนี่ไงรับของ แจกนักฆ่าไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม ผมว่าตัวซ้ำน่าจะมาอัพพวก ดาวนะ อันนี้ก็ของรางวัลนะรับไปให้หมดนะ มีอะไรก็อย่าพลาดรับให้หมด อันนี้ธงคืออะไรรับให้หมดนะฮะ อ่ะเจอตัวนี้ อันนี้ด่าน9บอสด่าน9ม้านิลมังกร อย่างเหมือนนะฮะ เฮ้ย ไม่มีตัวฮิวว่ะ ม้ามันฟันตัวนี้ตัวเดียวเลยว่ะ โอ้โหเกือบไม่รอดนะได้กล่องแล้วนะฮะ quest บอกให้เปิดกล่องแล้วก็เปิดไปนะผม นี่ฮะ แล้วก็กลับไปดู quest นะได้แล้ว ก็ได้ตั๋วไปหนึ่งใบนะผม อ่ะด่าน10ดูที่จบแล้วจะได้อะไร เล่นง่ายครับภาพสวย ไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะ งานดี เอาเรื่อง store ไทยด้วยเนาะ เอาแล้วฮะมีกล่องม่วงด้วยเนี่ย มันบอกให้ทำอะไร reward อ๋อนี่ไง กล่อง AFK นะฮะซื้อไปฮะ เอ้าไม่ได้ ต้องกดตรงนี้เหรอ หรือตรงนี้ ได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็โอ้เลเวล20 leader นี่ต้องอัพ leader 20นะฮะ ตัวแม่ทัพใหญ่เรานี่ได้แล้ว อัพไป30เลยไป ได้แล้วนะฮะอันนี้ก็ ใส่อาวุธให้ leader นะฮะ ตัวหลักเมลแจกได้ไหม ไอ้ย่า store ไทยแจก 6,000 เพชร2อันบนล่างเลยนะฮะ scroll 60ใบนะฮะ โอ้โหแจกเยอะกล่องอีก เฮ้ยอย่างนี้สิครับเกมเข้า store ไทยไม่ต้องอย่างนี้ฮะ เล่นไปสักระยะหนึ่งครับรับของในซองจดหมายนะครับ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปรับเมล แล้วก็ด่าผมอีกเอ้ยไหนแจก60ใบนะฮะนี่ครับผม เปิดให้หนำใจไปเลยนะฮะ ทั้งหมด68ใบ เปิดไปฮะได้ทรงได้เสร็จเลยไม่รู้เลยเปิดไปก่อนอันนี้ได้ตัวละคร SR นะฮะโอ้โหตัวสวยวักข้างขาวเฮ้ยป้องกันระดับ TS ดีว่ะ ได้ละ1ตัวนะแจก โอ้แจกอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ตัว S เหมือนกันเนาะ เฮ้ยมาแล้ว SR นะผมแซ่ โนล่า speed เร็วสูงสุดเลย S damage ธรรมดา อ้าวได้ตัวนี้อีกอุ้ยอันนี้ speed S ป้องกัน S นะฮะ damage ธรรมดา อันนี้น่าจะเป็นกึ่งแทงหรือเปล่า อุ้ยมีแต่ตัวสวยๆได้2ตัวเลยอ่ะเอาเดียวกันด้วย เปิดกระหน่ำไปเลยนะผม ได้อีกแล้ว ไม่เกลือนะฮะ damage ป้องกันได้หมดเลยตัวนี้ ได้อีกตัวหนึ่งอีกมังกร แต่มังกรก็ธรรมดานะผม จัดทีมยังไงล่ะงานนี้ จัดทีมยังไงดีล่ะ ตัวนี้ออกไป ดาบมาแท้งมังกรมาหลังแซ่ แซ่มานี่ อันนี้ดีกว่า นี่ลองดูครับผม ดีมังกรโคตรเท่ดูนั่งมังกรด้วยเอ้ยยืนนี่ว่า อุ้ยอย่างโหดแป๊บเดียวตาย แล้วก็มี โปรเด็กเนาะรูปภาพรับของไปนะเนี่ยเห็นไหม เผ่านู้นมีอยู่4เผ่าเองนะ นี่รับของไปนะฮะ เฮ้ยงานดีทุกคน ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะฮะภาพสวยจัด นี่ stage 12พอได้พวก damage แรงๆมาดูอะ ดูทำให้ตาย ยากโคตรแรง โอ้โห ประมาณนี้นะครับ idle งานดีนะฮะ store ไทยนะครับผม ห้ามพลาดเด็ดขาดมีระบบเยอะแยะมากมายของแจกเพียบเลยนะฮะ รับจดหมายนะฮะแจก60ใบนะฮะกาชาเพชรอีก อย่างละ 6,000 เป็น 12,000 นะ นี่ก็เป็นงานดีนะฮะ ฝากกดไลค์ฝากร้านเติมเกม Top Up ของเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม